สวัสดีค่ะกลับมาพบกับอาจารย์ใบบุญอีกแล้วนะคะสัปดาห์นี้อาจารย์ใบบุญมาทำนายดวงของท่านที่เกิดในวันพฤหัสบดีค่ะประจำสัปดาห์ที่ สิบแปดถึงยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าท่านที่เกิดในวันพฤหัสบดีจะเป็นอย่างไรกันบ้างวันนี้อาจจะแปลกใจทำไมใส่สีแดงให้เข้ากับบรรยากาศในเรื่องของเทศกาลวันตรุษจีนในช่วงนี้นะคะ เรามาดูในเรื่องของการเงินของท่านที่เกิดในวันพฤหัสบดีกันบ้างค่ะดาวการเงินดาวศุกร์เดินไปอยู่ในเรือนกัมมะไปสถิตในเรือนกัมมะได้ตำแหน่งเทวีโชคคุณมีโอกาสมีรายได้ถล่มทลายมีรายได้ในด้านการค้าขายเป็นกอบเป็นกำได้กำไรงามมีรายได้จากการขายทรัพย์สินเงินที่ลงทุนอะไรไว้จะเกิดโชคลาภความสำเร็จมีเงินมีทองมีโชคมีลาภเกิดขึ้นผู้หลักผู้ใหญ่ค้ำจุนอุปถัมภ์เกื้อกูลสนับสนุนด้านการเงินดังนั้นคุณต้องบริหารจัดการให้ดีในเรื่องของการเงินการทองเพราะคุณมีโอกาสรวยแบบฉับพลัน เคล็ดลับก็คือคุณต้องมีเหรียญเทวดาพระฤหัสบดีติดตัวประจำตนเป็นมงคลช่วยเสริมหนุนเกื้อกูลให้คุณนั้นประสบความสำเร็จในด้านการเงินค่ะ เรามาดูในเรื่องของการงานของท่านที่เกิดในวันพฤหัสบดีกันบ้างค่ะดาวเจ้าเรือนการงานดาวเสาร์เดินหน้าไปสถิตอยู่ที่เรือนลาภะคุณมีโอกาสในเรื่องของการทำงานที่มีโอกาสการเปลี่ยนแปลงการขยับขยายมี movement มีกลยุทธ์วางแผนให้ชัดเจนให้ถี่ถ้วนรวมไปถึงคุณมีโอกาสที่จะสมัครงานแล้วได้งานมีโอกาสที่จะทำงานเพิ่มต่อเติมงานใหม่โดดเด่นการค้าขายโดดเด่นการติดต่อการเจรจาการเข้าไปอยู่ในหมู่สังคมที่ทำการค้ามี connection ใหม่ๆคุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมีโอกาสที่จะทำการจดทะเบียนค้าขายหรือทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับเอกสารรอบคอบให้รอบด้านคุณจะประสบความสำเร็จแน่นอนชื่นใจหายเหนื่อย เคล็ดลับก็คือนี่เลยสุดยอดสีผึ้งฟันธงรุ่นเจ้าสัวยุคเก้าทำท่าหวานปากแล้วอย่าลืมท่องคาถาด้วยนะคุณจะต้องมีคาถาจิตติมิตินชาริติและทำท่าหวานปากทำอย่างนี้เจรจาครั้งใดประสบความสำเร็จทำการงานอะไรติดต่ออะไรมีแต่ผู้คนเมตตาสำเร็จสำเร็จสำเร็จแน่นอนค่ะ มาดูในเรื่องของความรักกันบ้างดาวเจ้าเรือนความรักคู่ครองอยู่คู่กับดาวอังคารได้ตำแหน่งมหาอุดอาจารย์ต้องบอกว่าช่วงนี้ความรักสำหรับคนมีคู่คึกคักแน่นอนสุขปากหวานอังคารรับเอาในเรื่องของความรักเกื้อกูลสนับสนุนคู่ครองคนรักหุ้นส่วนช่วยเหลือเกื้อกูลดีประสบความสำเร็จช่วยกันสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างครอบครัวช่วงนี้คุณมีความสุขดีค่ะ และสำหรับคนที่โสดน่ะเหรอช่วงนี้เนื้อหอมคุณมีโอกาสเจอคนที่ถูกอกถูกใจดูให้ดีใช่หรือเปล่า มาดูเรื่องของสุขภาพร่างกายช่วงนี้คุณมีเกณฑ์ในเรื่องของสุขภาพดีแต่ต้องระมัดระวังระวังเรื่องอุบัติเหตุจากการทำงานระวังเรื่องอาหารการกินในเรื่องของการสังสรรค์พักผ่อนพักผ่อนให้เพียงพอเวลาจะไปไหนมาไหนจะได้มีสติรักษาดูแลสุขภาพร่างกายให้ดีใช้ร่างกายแล้วก็ต้องบำรุงรักษาเป็นธรรมดาดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะอาจารย์เป็นห่วงนะ จบแล้วเป็นยังไงกันบ้างคะกับการติดตามอัปเดตดวงชะตากับอาจารย์ใบบุญคนนี้ขอให้คุณนั้นติดตามทุกแพลตฟอร์มตอนนี้ทำทุกแพลตฟอร์มแล้วจะมาเจอกันบ่อยๆแบบนี้ขอให้คุณนั้นช่วยติดตามคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันและกันอย่าลืมติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้อาจารย์ใบบุญขอลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะแล้วพบกันใหม่นะบ๊ายบาย